เนี่ยครับ
เหรอคะ อ๋
ใช่
แกน
อ
นั่นมาริโอ
เอาเหรอ
มาริโอแซคขอร้องมาริโออันเนี้ย
เนี่ยมาริเออร์ ให้เลยพี่ๆตอนนี้กดเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ถ้าซื้อสอง
เมาเลอร์ อะ
เมาเลอร์
แท่งจะตกแท่งละเก้าสิบบาทนะคะใช่ไหมคะพี่คิว
ว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่เก้าสิบสองบาท
าพอได้หัวใจ
ซึ่งปกติเขาอยู่ถึงหนึ่งแท่งเนี่ยสองเก้าเก้าหรือจัดโปรสุดอ่ะหนึ่งแท่งร้อยเก้าเก้า
เมย์เห็นพี่พิมพ์รีพายขายหนึ่งแท่งร้อยเก้าไอ้หนึ่งแถมร้อยเก้าเก้าเลยไม่รู้ว่า
แต่ว่าช่วย
ใช่หนึ่งแท่ง
หนึ่งแท่งอ่ะ
หนึ่งแท่งร้อยเก้าเก้าใช่แต่วันนี้ร้อยเก้าบาทกดสองแท่งเหลือเก้าสิบสองบาท
วันนี้ให้ร้อยเก้าบาทนะคะ
ไม่มีอะไรต้องไม่กดนะลิปออยอ่ะ
มาริโอ
โอเคหน่อย
อะไรนะ
คนคนนั้นมาริโอนี่มาริเออ
ฉันไปรับอินดีกว่า อ่ะสีแล้วว่าไง
แก มารีเอ๋ออะไรออกจะหล่อ
อันนี้เบอร์สิบสอง
อ่ะมาสิบสองพี่
สาม
แล้วเบอร์หนึ่งอ่ะ
หนูยื่นให้แล้วไปไหนแล้ว
มา
อันนี้ศูนย์
ไอ้ยิบมันน่าจะหยิบไม่ทันนะ
อ่ะอีพอดู
ทัน
ลิปลิปออยนี้มีสีปะ
สีนะ
แล้วเราจะลงเบอร์ทันไหมเนี่ย คือเราครึ่งชั่วโมงคืองงค่ะ
หนูจุ่มจุ่มก็หมดแล้วเนี่ย
ทัน
น้องทันทันน้องจะทำ
แล้วอันนี้คือใช้ได้
ไม่เอาเป็นว่าวัน
ไม่ทัน
ทั้งผู้ชายทั้งหญิงเลยใช่ปะ
นี้รับโปร
ใช่วันนี้รับโปรก่อน
วันนี้ให้รับโปรอย่างเดียวเพราะว่าเป็นโปรเฉพาะช่องโมนี่นะ
โอ้ยสวยอ่ะมันได้ใช้เบอร์อะไรอ่ะ
ใช่ แล้วดูหัวแปรงเขาดิทุกคนคือแบบใหญ่สะใจเข้าทุกซอกปาก
อืม คือเรื่องเนื้อพี่ว่าต้องให้เขา
อีฟเคยใช้ยัง และอีฟจะ
ย่างอย่าง
เลยอะ
ติดใจ
ลองเลยวันเนี้ย
เม็ดสีชัดบำรุงปาก
แล้วสิบเก้าสีใช่ปะ
อืมใช่สิบเก้าสีจุกๆ
ฉันทำกันบ้านสุด
โมเน่แต่งพังอยู่นะครับ
ให้เลยทุกคนอย่าลืมรับโปรนะคะวันนี้ให้โปรอย่างเดียวนะคะพี่ๆให้เวลากดกันให้ฉ่ำๆเลยซื้อแท่งเดียวอ่ะ
คราวนี้เรามาครึ่งชั่วโมงหรือ potion ครึ่งชั่วโมงเธอคิดดู
อืม โอ้ยหนูว่าหนูชอบเบอร์
เอาหัวใจไปด้วยนะครับ
Love
เอา
ใครซื้อแล้ว
Potion ครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ราคาดีมากเดี๋ยวแต่เราจะทำสีให้ทัน
อ่ะ
ตัวนี้ตัวแปรงที่รัก
เบอร์ซีเข็ด
มี
ขอสีเดียวกับพี่มาริโอเลย
มีสีอะไรที่ที่
เบอร์หนึ่ง
เบอร์ศูนย์มาริโอ
มาริเอ๋อ
มาริโอใช้เบอร์หนึ่งไปทำทาพ่อเลยลูกทาพ่อโอ้ย
เดี๋ยวหนูจะวัดก่อน วันนี้อิฟขอเบอร์ศูนย์
พี่การ์ดเลยพี่การ์ด
พี่ตาดูนะ
พี่การ์ดพี่ซุง
พี่ตาพี่ดู
พี่การ์ดพี่ซุงจ้างหนู
อันนี้ได้ไง
ทำไมจ้างครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เวลา
อันนี้
เขาบอก
เวลาเขามีค่า
อันนี้ได้ไง
พี่การ์ด
พี่ตา
เรียกดิพี่การ์ด
ซอกการ์ด
พี่ตาตายังมา
พี่การ์ดพี่การ์ดไม่ได้มาค่ะวันนี้พี่การ์ดไม่ได้มาพี่การ์ดชอบใส่เสื้อตัวเล็กๆ
ตัวใส่เสื้อโมเน่
เออ วันนี้มาเก็บโปรอย่างเดียวนะคะทุกคนราคาดีมากๆแล้วก็ตอบโจทย์ทุกสีผิวตอบโจทย์ทุกคนเลยเพราะว่ามีสิบเก้าเบอร์แล้วเนี่ยสีครบสีขายดีเขาก็อยู่
อืม
ซื้อสองจะได้แท่งละเก้าสิบสองบาทนะครับ
ที่รักมาตรงนี้
ซื้อสองแท่งจะได้แท่งละเก้าสิบสองบาท
ถูกที่สุดแหละเพราะเมื่อกี้ไม่ส่งราคามา
ถูก
ไปทุกคนแล้วก็แบบราคาแบบร้อยกว่าบาทร้อยเก้าเก้าถูกสุดเมย์ร้อยหกเก้า
ถูกแต่ตอนนี้เฉพาะช่องพี่เมย์ถูกกว่าทุกที่
โอ้ย เฮ้ยนี่สีเดียวกับพี่มาริโอ ขอร้อง
ขอร้อง
เดี๋ยวนะเอ้ยเดี๋ยวนะมาริโอทำแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยนี่ขนลุกอ่ะ
<laughs>
ทุกคนแป๊บนึง ไม่คือจริงๆผู้ชายทาได้ว่าตัวนี้เราจะทาเป็นเหมือนกับว่ามาร์กแล้วนอนเป็นบำรุง
ใช่ใช่
อุ้ยของ
หรือทาให้สวยไปเลยก็คือ
ของของพี่มาริโอมี shimmer
ของพี่แซค
ใช่
glitter น่ารัก
ของมารีแซกเบอร์อะไรครับ
มารีเบอร์มารีแซกเบอร์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์เหรอ
แต่ทำไมพี่อ่านมาคือในพี่ทาทับไปเลยนะ
เบอร์สุ เพราะเบอร์หนึ่งอยู่ไหนนะ
คือเราจะทาเป็นบำรุงก็ได้เว้ย
เล่น
หรือว่าเราจะทาแบบให้มันสวยงามก็ได้
หนูข้างหลัง เอาเบอร์หนึ่ง
โอเคป้าแล้วมีจุ่มไหมทุกวันไอเน่ชอบมาก
อันนี้เบอร์ศูนย์เอา
ไอเน่หลุดไปละมาเอามาแกะตรงนี้มา
ไม่หลุดไปอ่ะ
ไอเน่หลุดไปละ
อันนี้หลุดไปอ่ะ
สองสี่สองอยู่ไหน
นี่หนึ่ง
<laughs> เน่มานั่งตรงนี้นั่งนั่งตรงหน้าเวทีแม่นอีฟดุนะ
ทุกอันจะมีจุ่มด้วยนะจ๊ะ
อ่า อ่า
ไอเน่หลุดไปละ
มาจุ่มกับพ่อมาพ่อจะได้ secret หรือเปล่า ทุกคนมาลุ้นกันด้วยนะว่าจะได้ secret
รัวจงรัวใจเนาะ
มามา คือนอกนอกจากได้ลิปไปทาแล้วเรายังได้ลุ้นอีกนะครับตอนนี้กำลัง
อืม สวัสดอยู่สวัสดพี่พี่อยู่
วันนี้ขอได้ปะขอให้ Love Potion หน่อยเป็นแบรนด์ของเด็กรุ่นใหม่คนละหนึ่งเด้อ คนละหนึ่งเด้อแล้วก็สวยมากนะคะเดี๋ยวจะลงสีให้ทันวันนี้มีครบสิบเก้าสีทั้งสีตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ทุกคน แล้ววันนี้มีตะกร้าตัว blush ตัว
ใช่น้ำหอม
น้ำหอมมาด้วยเนาะอุ้ยพี่ติดตามเขา
ตะกร้าสองตะกร้าสามกดได้เลย
แต่ แต่ถ้าให้นะ ถ้าใครเล็งลิปอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ควรกดอย่างยิ่ง เพราะว่าราคาคือแท่งเดียวร้อยเก้าบาท
อืม
แต่ถ้าใครซื้อสองแท่งจะตกแท่งละร้อยเก้าสิบเอ๊ะจะตกแท่งละเก้าสิบสองบาทเองพี่ๆกดกันได้เลยแล้วคือลิปเขาคือคุณภาพดีมากทรีทเมนต์สีชัดนะคะ เป็น lip oil ที่มีบำรุงในตัวด้วย หัวใหญ่สะใจนะคะ
ใช่
อืม
อ้าวสวัสดีค่ะโน่นโน่นเพื่อนมาโน่นโน่นโน่น ใช่ Love Potion ก็มาจริงๆพี่คิดว่าพี่คิดว่านี้พี่ได้แต่
ไม่แบ่งอันนี้ไม่แบ่งบ้วน
อ๋อไม่แบ่งมันมีเยอะมันมี
ไม่แบ่งเพื่อนนะ
ดีปะ
เยอะ เจเดน
สวัสดีครับ
เจเดนโอ้โหหนูว่าเจเดนกา
อุ้ยโมเน่ใครมา
แม่เมทาเบอร์หนึ่งกับเบอร์ศูนย์ศูนย์ทุกคนสวยมาก
อุ้ยเออเบอร์อะไรอ่ะ สีนี้อะไรอ่ะ
คือแล้วก็มีเขาบอกว่าเบอร์สิบสองอ่ะอีกเบอร์หนึ่งที่เมย์ดูรีวิวมา
ใช่สิบสองสวยสิบสองสวย
สิบสองสิบสอง
สิบสองจะออกชมพูลิ้นกระต่ายหน่อยอันนี้คือดูมาจับจองมาแล้วบิ๊กบิ๊กขอทิชชู่เปียกหน่อย
อืม
สามอยู่ไหนพี่แจ๊คเห็นสาม
หนึ่ง
ทุกคนจิ้มจ่ายจบได้เลยวันนี้ราคาดีนะคะแนะนำว่าให้กดสองแท่งสองแท่งจะเหลือเก้าสิบสองบาทเท่านั้นคือถูกมากๆ
อันนี้ห้า
นะอ๋อไปอยู่ตรงนู้นเอาเอาทีมการได้ดีกว่าพี่พี่หมอ
เว้ยห้าอยากได้สาม
อืมอืม
อุ้ยบัตรฝุ่นเหรอ
สี่
อยากได้สามสามไปไหน
พี่หมอนั่งนี้
สามสามสาม
อืม
ไปช่วยหาหน่อย
เอาอะไร
เบอร์สาม
ได้โอ้ย
ลิฟต์เหรอ
สรุปสั่งข้าวมาไหน
เห็นเบอร์สามบ้างปะ
โอเคเชิญ
ไม่เห็นก็พี่เลี้ยงไว้เธอแล้วเนี่ยตรงเนี้ยถ้าไม่มีก็ไม่เห็นนะ
มันเป็นเบอร์สี่และเบอร์ห้า
บิ๊กพี่อยากได้ทิชชู่จังอยู่ตรงนู้นแล้วก็ขอคนนึงดูแลหมอของขวัญนะ
อืม ได้ได้ได้
ไม่เป็นไรเพราะหนูไม่ได้แม่บ้านมาหนูมีแต่พี่เลี้ยงวันนี้มาไวๆ
มันต้องมีมั่งแหละ secret อ่ะ
จริง แก
รู้ป้าว่าตอนที่เขาให้พี่บุ๋มขายอ่ะ ความจะแม่บุ๋มอะได้ secret สามอัน
อืม
ฮะ
โหเขามาสามร้อยแท่งใช่ไหมครับ
ไม่เขามาแค่ชุดเดียวเหมือนกันแต่ได้ secret สามอัน
อ๋อได้ค่ะนะพี่ขอนมให้โมโน่หน่อย
บุ๋มเขาเป็นตัวแม่ secret
อืม
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเบอร์สาม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่แต่ถ้าเบอร์สามไม่มีก็แปลว่าหมด
โอเค
เอาเท่าที่มี
ได้รอรอ
เอาห้าไปเลย ได้พี่พี่กดเลยทุกคน
รอ
lip oil พี่ให้เลย
ใช่เบอร์สามหมดไงขาดสต็อก
อ๋อ
อ๋อ
เบอร์สามขาดสต็อกตัวเลือกไม่มี
อ๋อ
แม่เมทาเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์ศูนย์ศูนย์
สี่ได้ยัง
นี่เบอร์อะไรสวย
สวย
สีได้แล้วแต่ว่า
มาก
เบอร์หนึ่งกับศูนย์
เอาอีกก็ได้มัน
ฉันไม่มีเบอร์หนึ่งอ่ะอุ๊ย
ศูนย์เธอฉันเอาลงหนึ่งก่อนแล้วฉันก็เอาศูนย์ศูนย์
ฮอตไม่ไหวแล้วฮอตไม่ไหวแล้ว
นี่ไงมาแล้ว
ทุกคนเราอยู่กับ Love Potion แค่ครึ่งชั่วโมงนะโปรนี้เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องขายเยอะค่ะเพราะว่าของเราขายดีใช่
ขายดีอยู่แล้ว
ฉันขอทาเบอร์สิบสองอีกได้ป่ะพี่คิว
อันนี้เหมือนใครแวบมามากดแล้วกดแล้วคือรับโปรแล้วจบ
ทุกคนแต่ไม่เช็ดออกหมดเลยนะ
หกอ่ะหกหกก็หมดใช่ไหมหก
อุ๊ยไม่เคยดมน้ำหอมเขาเลยอะแอบดมดีกว่า
โมเน่ทาแล้วก็ทำอย่างเงี้ย
ขอคนละแท่งได้ป่ะอยากให้กำลังใจน้องการอะ
โมเน่เอาไหม
สองแท่งเลยปะล่ะ
สองแท่งถูกกว่า
มันเหลือเก้าสิบสองคุณเมย์คุณเม
โอ้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ทาให้นะ
ย์ค่ะแล้ว
ขอแท่งละเก้าสิบบาทตอนนี้น้องให้ราคามาขอได้ป่ะรักเขาว่ะรักน้องซุงด้วยอ่ะ
ขอเออ ใช่ไหมล่ะแล้วชวนมาไม่มามันกระทันหันเกิน
อ๋อ
มันมันดิวงานกันเมื่อวานไง
ดิวเมื่อวานแล้วนี้พี่ก็รับ
เออเออ เออ
ยังไม่มีมีแค่สี่
คืองงค่ะ
มันดิวงานกันไวไปหน่อย คิวไม่ตรงกัน อุ้ย ไม่เล่นนะน้ำหอมหอมมาก
หอมหอมไม่แรง
หอมถึงนี่เลย
เออไม่เล่นนะน้ำหอมหอ
จริง
หอมถึงนี่เลย
มมาก
อุ้ยหอมนะ
ใช่ปะล่ะ
จริง
จุบเมย์ฉันจุบได้ปะ
ลุกเลย
สิบสองค่ะ
sweetheart
กดตะกร้านะครับถ้าอยากได้
สิบสองเวอร์ สิบสองมันออกลิ้นกระต่ายอ่ะ
หกไปไหนละจ๊ะ
อุ้ยน้ำหอมหอมมาก
ไอ้อีฟมึงทันปะ
กดได้เลยนะคะ
น้องอีฟ
lip oil นะอยากให้กดจริงๆวันนี้หนึ่งแท่งร้อยเก้าบาทปกติเนี่ย
อุ้ยสีพี่เมย์ทาสวย
ถูกสุดที่เขาเคยเจออ่ะร้อยเก้าเก้าแต่วันนี้ร้อยเก้าบาทถูกมาก
พี่ออกเครื่องสดปะ
ไม่มีไม่มี
ๆใช่เขาบอกว่าน้ำหอมดีมากติดมากจริงเมื่อกี้ฉีดไปหนึ่ง
ไม่มีก็พี่จะให้ดูแล้ว
หอมมากเลย
อุ้ยเขามี glitter อ่ะชอบอ่ะ
หอมมาก
อืม
มหัศจรรย์
แป้งเด็ก
หอมมาก
อะไรนะลูก
น่ารักโคโดโมเวอร์
หมดแล้วเหรอ
หอมมากทุกคนมีเวลาอีกแค่ไม่เกินสิบห้านาทีอยากให้กดนะอีฟกำลังสวอตอยู่แต่สีบนปากเมย์คือสวยมากคือศูนย์หนึ่ง
มีอีกใช่ไหมมันมีอีกใช่ไหม
กดได้เลย
ขอเอาหนึ่งขออันนี้ไม่ทาลงสิบสองแล้วแต่มีชอบศูนย์หนึ่งว่ะกับศูนย์ศูนย์ต้องเอาไปขอร้องเอาศูนย์หนึ่ง
ขอร้องเคยลองศูนย์แปดยัง
เอาศูนย์หนึ่ง ฮะมันจะสวยขนาดนั้นเลยไอ้อ้วนกินหมดแล้วเหรอ
จูปิเตอร์ เพราะว่า
มีแท่งเดียวปะ มัน
เคยลองศูนย์แปดยัง
ถ้าเป็น
แล้วสีอันนี้
ศูนย์แปดนี่ซื้อไว้ศูนย์แปดเป็นเมมากเพราะว่าสีส้ม
มันน่าจะตะกร้าเดียวกัน
มันคนละสีอ่ะ
น่าจะตะกร้าเดียวกัน
ตะกร้าเดียวกันค่ะตะกร้าเดียวกัน
แต่มันมีสองสีใช่ไหม
secret เขาคืออะไร
ใช่แบบเป็นแบบแพ็กเกจขาวดำ
เจ็ดโอเคเจ็ด
โจซี่ห่วงของไม่แบ่งเพื่อนหรอ
เจ็ด แปด แปดนะ
แม่ขอคนนึงดูแลหมอ
พ่อได้
secret แล้วเหรอ
secret
secret ยัง
พ่อได
เออ secret
้ secret
เหรอ ไอ้เว่าดีใจ
ใครจะเอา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 ไหมคะ
เขาตามหากันมากนะ
เฮ้ย
หน้าหนึ่งหนึ่งสวยมากเบอร์หนึ่งสวยมากกับศูนย์ศูนย์ต้อง
แก
ซิดเมย์ฉันอยากให้เธอลองจูปิ
เอาไป
เก้า
เดี๋ยวพ่อแกะให้
เตอร์
เอาหรอทำไมอ่ะ
เพราะเธอขอลิปฉันเบอร์ศูนย์แปดไอ้ที่เธอขอฉันเบอร์อะไรนะเบอร์ส้มๆใช่ไหม
เอ้ยหนึ่งสวยมากไม่รู้แหละ
หยุดหยุดศูนย์แปดก่อน
เอ้ยคนละสองแท่งเหรอ
อาซิดเมย์ ล้างปากอยู่นี้
ไอเบอร์โคตรเยอะเลยบิ๊กบอก
ดูซิว่าฉันจะรู้ใจเธอไหมเพิ่งมาอยู่ไม่กี่วัน
เอ้ยศูนย์แปดหนึ่ง
อ่ะลองดูอ่ะเพราะว่าฉันใช้ศูนย์แปดอยู่
อ่ะอันนี้เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์เก้าใช่ปะ
จะทาเป็นบำรุงหรือว่าทาเป็นแบบให้สวยงามแต่งหน้าออกไปก็ได้แล้วก็มาร์กนอนปากดูสุขภาพดีแล้วก็ฉ่ำฉ่ำนะคะจริงๆเขาขายมาเป็นตะกร้าเขาน่าจะเป็นล้านชิ้นแล้วทุกคน
ถูกต้อง วิ secret เหรอ
เออ
มันไปเกี่ยวขึ้นมา
พี่คิวได้ secret เหรออะ
ใช่ที่อีกอันแรกได้ secret เลยอ่ะ
เอาเหรอ ไม่ได้
แรง
เป็น
secret เหรอ
อ่ะ
สร้อยนะ
secret คืออะไรอะ
มันจะเป็นสร้อยนะใช่ปะ
อุ้ยหนูชอบที่มันมี glitter อ่ะ
อุ๊ย
glitter สวยมาก
จบ
ทุกคนอย่าลืมกดรับโปรนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนหนึ่งแท่งร้อยเก้าบาท
เป็นสร้อยเหมือนกันปะ
แต่ถ้าแกสองแท่งจะตกแท่งละเก้าสิบนะ
แต่ขอร้อง แท็กฉันติดอันเดียวฉันได้ secret เลย
เอ้ยแสดงว่าได้ไม่ยากนะครับอันนี้
มากับโชคไง
โมโม่มาแกะของก่อนเร็ว
อุ๊ยได้ secret อ่ะทุกคนเบอร์ศูนย์แปดจูปิเตอร์กดเร็วแล้วเหมาะกับมีอ่ะใครดู
อันนี้ลูน่าครับลูน่ากดเลยครับ
ไม่ต้องเอาใจนะว่าเลือกถูกไม่ถูก
มีรูแปลงไหม
ลู
จะเอาให้แมว
อืม
เหมาะกับเมย์สวยเพราะเมย์เมย์ไม่ทานนูดเมย์ทาแบบนี้เมย์ทาเออใช่
อ่ะ ติดส้มเล็กๆอ่ะเห็นไหมล่ะ
อุ้ย
รู้ใจไหม
รู้ใจมากอุ้ยจะแปลว่าหนึ่งอะแปลว่าสิบสองชมพูไปสำหรับเมย์จริงๆใช่ใช่
ศูนย์แปด ใช่เพราะเธอติดวันนั้นเธอบอกว่าพี่คิวหนูขอลิปส้มๆ
เออเนี่ยนะเฮ้ยอะไรอะแปดหรอ
ศูนย์แปดจูปิเตอร์สวยมาก
แม่ง
นี่ไง
ใครเลือกอะไรไม่ได้ศูนย์แปดเหมาะกับ warm tone และ cool tone ค่ะสีนี้คือที่สุด
เออเออเออ ไออีมึงเสร็จยังเขาซื้อครึ่งชั่วโมงกูงงค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงลูกค้า
ไม่อีเขาเป็น beauty blogger swatch สวยมาก
เขาทอสวยมากอ่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้เบอร์อะไร
ศูนย์แปดเหมาะกับโหเมย์เอ้ย
คนละหนึ่งนะขอละคนละสอง
นะ คือเมื่อกี้บทศูนย์หนึ่งก็สวยแต่ศูนย์แปดมัน
เฮ้ยสวยเลยอ่ะที่รัก
แล้วเนี่ย
ป๊อปดูเป็นตัวแม่
มาริโออันนี้สีเดียวกับมาริโอ
ใช่
ชอบสิบเอ็ดละ
อันแต่อันนี้
มาริอะไร
มาหรือยัง อันนี้มายัง
อ๋อสิบเอ็ดเป็นเป็นเบอร์ของคิวเทโอป้า
เมื่อวานเมื่อวานนั่งเมาส์กันกับพี่จุ๋มแล้วก็เปิดรูปอดีตเขาบอกว่าเนี่ยอดีตแซคเขาหล่อมันจะมีช่วงหนึ่งเขา
ขอร้อง
อ้าวแล้วตอนเนี้ย
หล่อ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เธอหลอมหูไหมนะแบบหล่อว่าเออแซคมันหล่อขนาดนั้นเลยเหรอวะก็เมาส์กันถึงในวัยเด็กคู่นี้เขารักกันมานะนั่งนั่งเมาส์กัน
แล้วตอนเนี้ย
recap
ตอนนี้ก็ยังหล่อนะผมว่า
เออแต่ ตอนเด็กหล่อตอนหล่อ
อ่ะเมื่อเมื่อวานพี่คิวไม่ได้ดูเหรอ
ไม่ได้ดูฉันทำงาน
เขาผมอ่ะให้
เขาแยกกันไม่
ให้นี้
ใช
ออกอ่ะ
คือ
่
ได้
ถ้าเกิดผมกับพี่โดมใครหล่อกว่ากันถ้าแซกหล่อกดหนึ่งถ้าพี่โดมหล่อกดเจ็ดหนึ่งสามห้าสามสามสี่หกแปด
ค่อยเอาโมเน่มาทำงานก่อน
แล้วเขากดอะไร
หนึ่ง
น้อยสอง
กดหนึ่งเยอะกว่าจริง
นี่นี่
ดิบแบบโมนี่มา
ไม่ต้องพูดที่หลังอะ
สิบสอง
อ่ะจิ้มใจจบได้เลย lip oil ซอกาวันนี้หนึ่งแท่งร้อยเก้าบาทสองแท่งหรือแท่งละเก้าสิบสองบาทไม่มีอะไรต้องไม่กดนะคะราคานี้ lip oil ซอกาของเขาดีจริงๆนะ
ถูก
เอาจริงๆไอคิวชอบมากเพราะว่าเป็นคนแพ้แพ้ลิปง่ายมากแต่ตัวนี้ไม่แพ้สวยไหมศูนย์แปดสวยเนาะเออศูนย์แปดสวยจริงๆ
สวยอ่ะ โอ้ยสวยอ่ะศูนย์แปดแล้วอ่ะเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจยัง
เปลี่ยนใจ
ศูนย์แปดสวยจริง
สิบสองศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์แปด
ๆอืม
ขอร้อง
หน้าพอปขึ้นมาเลย
จูปิเตอร์มันจะแบบผิวสองสีเราใช้ได้
อืมจูปิเตอร์ ใช่
สามกับหก
อีฟอะ
warm tone cool tone ได้เลย
cool tone อีฟ cool tone ก็ใช้สูตรจูปิเตอร์ได้เพราะมันไม่ติดส้มเกินไปไม่ติดชมพูเกินไปมันเป็นครอกไม่รู้ว่ามันสวยดูดิเห็นปะ
ซีเค
สวยมาก
หน้าเด้งเลยหน้าพอปเลยลุกลุกดูแบบเต็มเลย
ทะเลาะกันละหนึ่ง
แต่
ห้าสี่แล้วตอนนี้สิบห้าสี่แล้ว
แป๊บหนึ่ง โมเน่โมเน่แบ่งเพื่อนกัน
อุ้ยได้สร้อยอ่ะ
หนูจุ่มหนูน่าจะได้เยอะกว่าพี่แซงนะเพราะหนูแกะ
มาแกะกับแม่เลยมามีเยอะมาแม่ให้ซีเคร็ตด้วยมา
ซื้อแล้วแม่กดได้เลยสิบสองสิบสองนี้ไม่รู้จะกดอะไรมารับโปร
สิบห้า
lip oil ซอการ์ดที่ไลฟ์เราได้เลยนะโคตรถูกโคตร
วาย
หลอกลูกก่อน
ถูกโคตรดี
หลอกลูกก่อนแป๊บนึง
ตอนนี้ฮอตห้าร้อยสี่สิบห้าแล้วอยากได้เสื้อไม่ทันเออเสื้อทรงโมเน่
ห้าห้า
ไปหลอก
ได้
ห้า
หลอกลูกก่อน
ไม่ทันเดี๋ยวรอไลฟ์นี้แป๊บหนึ่ง
สิบหกไม่มีเหรอจ๊ะ
มี
สิบหกแปลไม่มีแปลว่าหมดนะอีฟ
ดูมาริโอไปก่อนนะครับ
ในตะกร้า
เดี๋ยวถ้าทะเลาะกันนี้ไม่
ระหว่างนี้
สิไม่ในตะกร้ามีหรอเอาแค่ตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เอา ก็ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นกันเลยเพราะเวลาอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
โอเคสิบหกไม่มี
สิบหกไม่มีตัวอย่างเนอะไม่มีตัวโชว์เขาน่าจะรีบๆเหมือนกัน
เพื่อน ใช่ เวลามีเพื่อนต้องหา
สิบหกแล้วสิบเจ็ดสิบแปด
เป็นการดีลงานที่เร็วที่สุด
ใช่
จริงพี่พี่ใกล้แล้วใกล้แล้วสิบเก้าก็ไม่มีเนาะสิบเก้า
เขาลองเล่นเขาไม่ต้องพูดเขาเขาลองเล่นเขาลองให้คน
สิบหกไม่มีโอเค
ใจ
เอาเท่าที่มี
โอเค
นี่เดี๋ยวอยู่คนเดียวเลยค่ะเวลาไม่มีเพื่อน
แต่สีที่เชียร์เลยนะศูนย์หนึ่งเมื่อกี้ที่เมทาก็สวยเพราะอะไรเป็นแบบ
เดียว ใช่เพราะเราชอบมีเพื่อนใช่ไหมเวลาไปเที่ยวอ่ะ
พื้นผิวปากสีปากธรรมชาติไม่
อืม
โมเน่เล่นคนเดียวเลย
โป๊ะ ไม่โป๊ะไม่โป๊ะแบบไม่โป๊ะไม่โป๊ะว่าว่าผู้ชายทาปากหรือเปล่าผิวฉันปากอมชมพ
อืม แบูลเบลน่ารัก
เออแววแววน่ารักไม่โป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไม่เป็นไร
สีอะไรดูด้วยไหม
สิบแปด
มาโมโม่มาโมเล่นกับแม่ไปสีชมพู
ลุ้นอยู่
ไปเพราะว่าเล่มนี้เราเล่นที่บ้านเราก็มีแล้วเล่ม
ใกล้แล้วใกล้แล้วสิบเก้าไม่มีนะ
ฉันชอบนะฉันชอบอีฟมาก
ใกล้แล้ว อุ้ยหนูชอบอันนี้
ต่อไปเข้าไปเล่น เล่นกับโซ
มันติดม่วง
เพราะว่าเธอขาวเธอใช้ได้แต่ถ้าฉันกับเมย์ใช้ติดม่วงอะเหรอพี่นาฏ
ใช่หนูชอบติดม่วง
พี่บุ๋มก็ชอบสไตล์แบบติดนี้ติดม่วงติดอะไร
อ่ะ มาพร้อมสวอตแล้วม่วงนี้เลยพี่คิว
แต่เขาดูภูมิใจนะ
ม่วงนี้เลย
อ่ะมาทุกคนใครเลือกสีไม่ได้น้องอีฟได้ทำการสวอตบนแขนอันสวยงามของเขาให้แล้วไล่มาเลยค่ะสีไหนไม่มีจำได้ใช่ปะ
แต่เขาดูภูมิใจ
สามหก
สะสามหก
แล้วก็
อุ้ยตายแล้วเยอะมาก
สิบสิบหก
เออสิบหกไม่มี
สิบหกแล้วก็สิบเก้า
สิบแปดหรือเปล่า
เออเห็นไหม
สิบแปดมาแล้วสิบแปดนี้
อ่ะมา
เพราะโตไม่ให้
สิบแปดอันนี้
ทุกคนดูนะอันนี้เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์สองอันนี้เบอร์สี่ เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์แปดที่เมทาเห็นไหมเขาจะส้มก็ไม่ส้มจะแดงก็ไม่แดงบนบนผิวอีฟก็ยังสวยแปดเก้า เก้ามีปะ
เก้ามี
น้องเมธาอุ้ยอะไรหลุด
เก้าสิบ อ่ะอีฟไลที่พี่จะไม่รู้ว่าเบอร์ไหนไม่มีละ
เอาใหม่อันนี้
เมธาเบอร์แปด
อันนี้เบอร์
แปดสวย
สวยเนาะ
ศูนย์
มากแปดสวยมาก
แปดสวยมาก แปดสวยมากๆ
อันนี้ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้า
มาแม่สอนไหม
หก แล้วก็เจ็ดไม่มี
แต่ห้ามฉีดนะ
เออ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ห้ามฉีดนะ ฉีดเข้าตาไม่ได้
ดี
สิบห้าสิบหกไม่มีสิบเจ็ดอ้าวสิบเจ็ดไปไหน
เออ
สิบสิบเจ็ดสิบไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เธอไล่ของเธอ
แป๊บนึงมันเยอะมากเลยอะ
สิบแปด
เมื่อกี้เบอร์สามเพิ่งหมดไป
มันมีแค่สิบแปดสี
ใช่
ใครกดช้าเบอร์สามหมดไปแล้วเมื่อกี้
ใช่เบอร์สามหมดไปแล้วเบอร์สามหมดไปแล้ว
รัวมาก
หมดไปแล้วเมื่อกี้เขาเติมให้แล้วหมดแล้วเรียบร้อยจบ
ขอดูเอาโทรศัพท์มาหน่อย
ใช่
มันนี่ได้อันนี้
หมอนปิดอยู่
โอ้แม่ชอบอันไหน
มันนี่ได้อันนี้
อุ้ยแม่ชอบสีชมพูแม่ชอบเบอร์
อ๋อ
ไม่มี
อุ้ยเบอร์ศูนย์ศูนย์ต้องเอาไปทุกคนศูนย์ศูนย์ต้องเก็บเพราะว่า
อืม
มันนี่เอาวันนี้เอา
ตัวนี้ แม่เอาแมวนี้
วันนี้เอาวัน
ศูนย์ศูนย์
ข้างหลังอะข้างหลัง
นี้ด้วยวันนี้เอา
เอามานี่อันนี้ด้วย
Love Potion
Love Potion
Love Potion อ่ะแม่พูดแม่แกะนี่
วันนี้เอาวันนี้ด้วย
อันเนี้ยปะ
อันนี้มัน
เอา
เอาไหม
หอม
วันนี้ด้วย
แม่เอาอันนี้นะพี่อีฟ
เจ็ด
น้ำหอมหอมมาก
หนูอย่าไปโดน
ได้
เลยอ่ะ
เขาดิเดี๋ยวมันเลอะไม่สวยแม่ทาเบอร์แปดอยู่เบอร์นี้ใช่พี่ไม่หนูทา
ใช่เบอร์แปดเบอร์นั้นเบอร์สามไม่มีนะนั้น
ใช่
มันนี่เอาวันนี้
นี่ไปแบบนี้
อันนี้คือแปดที่เธอทา
ใช่
แปดอันนี้แม่ทาแปดสวยม
สวยปะ
อืม
สวยมากมันมันเขาดีแปดแบบดู
าก
อืม
แพง
นี่
ดูได้
ทาเลยทุกคนพี่พี่การ์ดพี่การ์ดบอกเลย
คิดอะไรไม่ออกกดเบอร์แปด
สีส้ม
แม่ใช้แม่ชอบส้มติดชมพูตรงนี้นิดนึงสวยมาก่ปากมันจะแบบป๊อปขึ้นมาแต่ไม่ได้ทาด้วยไหมไม่ทาให้
ใช ต้อง
สีส้ม
ได้มา
สีส้ม สีส้มอยู่ไหน
อืม
สีส้ม
อ่าพี่พี่
สีส้มเบอร์แปดค่ะโมเน่อุ้ย
แม่สีส้มอยู่ไหน
เก่งๆ
อ่าแกง
ตก
สีส้ม
แกง
สิบห้าสิบ
อยู่
นี่ไง
เจ็ดสิบแปดสิบเจ็ด
มาดูที่หน้าที่ทาอยู่ดิ
หกไม่อยู่ สิบห้า
พี่คิวเอ้ยที่ทาอยู่ก็คือทาอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไร
สีส้ม
ห้า
ใช
สีส้มใช่นะสี่ส้ม
สีส้มอยู่ไหน
อ่าใช่
ไหน swatch ซิโมเน่ swatch สีส้มสิ
พี่บิ๊ก เบอร์สิบสี่หนูข้ามไปหาเบอร์สิบสี่หาไม่เจอ
ไม่ได้สี
อ๋อหนูจะเอาสีส้ม
สิบสี่มีปะ
หนูจะเอาสีส้ม
มันรู้สีวะ
อันนี้อันนี้เบอร์เบอร์นี้นะคะสิบแปดสิบเจ็ด
เนี่ย จิ้มจ่ายจบแต่ต้องเอาศูนย์ศูนย์ไปเพราะศูนย์ศูนย์ทาเป็นบำรุงได้
นะคะ ถูก ถูก
ทาเป็นบำรุงแบบสมมติเราทา matte เบอร์อะไรในกระเป๋าก็ได้แล้วเราเอาศูนย์ศูนย์เนี่ยมันเป็นเหมือน
อืม
gloss ที่แบบเพิ่มความฉ่ำได้แล้วก็ตัวอื่นจะมีแบบว่าสีอะมีเออนึกออกปะมีสีหมดเลยนะคะแล้วก็
อืม ใช่
เบอร์สามเพิ่งหมดเมื่อกี้เนาะแล้วแต่เบอร์อื่นยังมีอยู่อีกสิบเจ็ดสีสิบแปดสีนะ
กดได้เลยนะวันนี้ถูกมากสิบสองสิบสองนะ
ใช่ ถูกกดเลย
คือถูกกว่าซอการ์ดไลฟ์เองอีกทุกคน
จริงแนะนำให้ซื้อสองแท่งพี่ๆถูกมาก
ใช่ อันไหนสิบเจ็ดคะอันไหนสิบเจ็ดคะอีฟ
สิบเจ็ดตัวนี้ค่ะม่วงม่วงติดม่วงหน่อยสิบเจ็ด
ติดมั่วจะสวย
แต่ถ้าตัวสิบแปดจะแดงนะคะพี่ๆนะนี่เลย
เออ เชียร์เบอร์แปดจริงๆเบอร์แปดเบอร์หนึ่งอะ
อืม
ศูนย์แปดฉันเอาศูนย์ศูนย์กับแปดแล้วก็หนึ่งอุ้ยฉันสามสี่
ใช่
อืม
แล้วอะ
อืม
เอาอีกได้ป่ะลงอีกได้ป่ะเพราะว่าเป็นคนที่แบบ
ลงอีกได้
อันนี้
ถ้า
สมมติว่าเราเราแปะแล้วแล้วเราจะเอา
ก็สวยนะ
gloss ลงอีกให้มันฟูแบบ
ฉันอยากฉันอยากเห็นเธอทาสีแดงอะมันจะดูเป็นตัวแม่ปะ
อุ้ยไม่หนูไม่ชอบ
ฉันฉันก็เหมือนกันแต่มันจะดู
เออหนูหนูหน้ามันแรงอยู่แล้วมันแดงเข้าไปอีก
ใช่ แต่ก็อาจจะสวยไง
อืม
ดูมีฤทธิ์อะ
เออ
สิบแปดไปดิ
ไม่เอา
ก็จือนะ
อย่า
ไม่เธอเดินดิศูนย์ศูนย์
ฉ่ำมาก
เอาศูนย์ศูนย์ลงไปอีก
อืม
เออ ศูนย์ศูนย์ก็คือไม่มีสี
ฉ่ำ
เป็นแบบปากผู้ดี
อืม
ถ้าวันนี้ใครอยากรับของแท่งอาอีฟเชียร์สีไหน
เฮ้ยมันมี secret
เชียร์ สี่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดไหนคะ
แล้วก็เบอร์หนึ่ง
ไหนแม่ดูติมาดู
อ่าเบอร์หนึ่งต้องมีทุกคน
แล้วก็สิบห้า
กินได้แล้วนี่
สิบห้า
สวย
ใช่
แต่ว่าใครที่อยากได้ติดส้มพี่พี่พี่คิวติดส้มเอาเบอร์แปดได้
เบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปดสวยจริงๆแต่มันไม่ได้ส้มแบบ
อืม
มันดุเลย
ส้มจ๋านะพอทาเห็นปะถ้าส้มจ๋าจะเป็นเบอร์นี้
อืม อืม
แต่พออันนี้มันจะไม่ได้ส้มมากเห็นไหมเบอร์แปดอ่ะ
เออน่ารัก
ใช่
อันนี้อันนี้เบอร์อะไร
ดูที่มีเอาเรียงกันได้ไหมอุ้ย
นี่แป๊บหนึ่งนะ อันนี้เบอร์
พี่คนสวยมีดอกไม้
สิบสามค่ะ
สิบสามจะส้มแบบส้มเลยแต่เบอร์แปดอะค่ะที่ไอคิวเชียร์ทุกคนอะเขาจะออกเป็นแดงส้ม
เรียงกันมาได้เรียง
จะส้มไม่มาก warm tone cool tone ได้
สิบหกไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีมาให้
พูดตรงๆนะศูนย์แปดใครกดไปก็ชอบจูปิเตอร์แนะนำจริงเมย์เห็นป่ะถ้าเกิดส้มจ๋ามันจะดูแบบเนี่ยอันนี้ส้มจ๋าแต่พอเป็นแปดมันไม่ได้ส้มมาก
จูปิเตอร์ อืม มันจะมีความขุ่นหรือ
อืม
เออมันจะเป็นน้ำตา
ว่าแบบได้กับทุก
เออส้มน้ำตาล
ทุกสีผิวอะ
นี่ม่วงม่วง
ติดน้ำตาลนิดนึงแกล้งๆอย่างเงี้ย
นี่ม่วงเลย
สีม่วงสิบเอ็ดสิบเอ็ดเอาไหมสิบเอ็ด
เบอร์พี่คิวเทโอปป้า เอาได้นะ สีม่วงสวยนะพี่ๆเอาจริง
เอาดีมั่ว
อืม
อ่าสีม่วง
หนึ่งหมื่นคนดูนะคะ ตอนนี้จิ้มจ่ายจบกดรับโปรได้เลยนะคะแนะนำให้ซื้อสองแท่งไปเลยถูก
นี่ม่วงแล้วนี่
สองแท่งเหลือ
มาก
แล้วมันแล้วมันแล้วมันเหมือน
แท่งละเก้าสิบสองบาท
ๆถูก
เหมือนกันเป้แล้วมันไก่ไก่กันมันก็คือเนี่ยที่ม่วง
อืม อืม
นี่
จะไปหาจากไหน
นี่เออ
ดูศูนย์ห้ากับศูนย์แปดโอเคนะขอนับก่อนศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์แปดบนปากเมย์เลยค่ะ
สี่ อ่ะอันนี้ห้าอันนี้ห้าค่ะ ก็จะมีความส้มส้มอิดอิดแดงแดงแต่ว่าถ้าเป็นศูนย์แปดจะเป็นความ
เออ
อันนี้คือ secret อ๋อ
ส้มส้มชมพูชมพู
เออซีเคด
อ๋อ
เขาหายากมากพี่เมย์อันนี้คือเด็กเขาชอบมากเขาเขาอยาก
ใช่
อืม
ได้กันมาก
เออเลิศ
ถูก
อืม เทียบให้แล้วศูนย์แปดเนี่ยพี่เมย์เชียร์ศูนย์แปดเลยสีจูปิเตอร์
สีสีจูปิเตอร์มันจะออกส้ม
นั่นนั่นไม่ดูไม่ดู
น้ำตาล
ไม่ดู
อืม
ไม่ได้สว่างแป่งไปนะคะก็ยังดูสุภาพอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วทุกสีสวยหมด
อือ มี
อืม
ที่ต้องติดไปคือศูนย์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 จะไม่มีสีเหมือนทำให้ปากดูสุขภาพ
พี่คิวทำงานอยู่
ใช่ค่ะ
ดีดูฉ่ำวาวนะคะเรานี้เข้ามารับโปรจิ้มจ่ายจบแท่งละเก้าสิบกว่าบาททุกคนได้ทุกคน
อืม ถูกพี่ๆตอน
ได้ทุกคนเลยได้ทุกคนเอาไปเลยวันนี้คูปองช่องมีไลท์
ใครอยากให้แบบบัตรฝุ่นไหม
สิบสี่เอา
เอาบัตรคุณ
บัตรฝุ่นไหมลิปเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วอุ้ยตะกร้าฮอตมาก
อืม รัว
อ่ะรัว
จริงๆตอนนี้
ส่วนบัตรฝุ่นนะบัตรฝุ่น เธอถ้าใครใช้ของเขาอยู่แล้วน้องหงน้องหองกดได้เลยแต่วันนี้เราเน้น
บัตร
lip oil เพราะว่าแบบ
อ่ะ
มันมันเลิศอะ lip oil อะ
จริงมันเป็นตัวเด่นตัวดัง
lip oil มันต้องพอ นึกถึง Love Potion ก็ต้อง lip oil
ลิป lip oil lip oil
พี่
ให้
ใช่
ไม่คิดว่าเขาจะเข้าพี่นะ
เลย
ใช่ไหมล่ะ
สอง
หมายถึงว่าเขาคงไม่ได้นึกถึงอะแล้วเราแบบเราไม่ได้แบบ
สี่
เอออะไรอย่างเงี้ย
พอเขาทักมาคือกรี๊ดเลยพอรู้ว่าแบบเห็นเมย์บ่นถึงใช่
เอาเลยแล้วก็มันยังไม่มีไลฟ์
จริงๆวันนี้ไม่มีไลฟ์
แต่เขาเขาบอกว่าเอาครึ่งชั่วโมงนะคะมีบัตรเท่านี้ก็เออได้
มีบัตร ได้ได้ครึ่งชั่วโมงก็ครึ่งชั่วโมง
รู้เรื่อง รู้เรื่อง
อันนี้ศูนย์สี่นะคะพี่ๆตัวนี้ศูนย์สี่ก็จะมีความชมพูม่วงๆอืม
ให้ราคานี้ ทุกคนสวยจริงแล้วก็มันเป็นตำนานอยู่แล้วสำหรับ Love Potion เอาไปเหอะไม่ต้องคุณภาพก็คือดีอยู่แล้วรีวิว
ใช่ไหมล่ะ
อืม
เขาจึ้งมากแล้วสีเขามาแบบนี้นึกออกปะไม่ได้สามสีห้าสีสิบเก้าสีสีขายดีสีฮอต
อืม
ทุกสีตอนนี้เติมสต็อกแล้วมีแค่เบอร์สามหมดเมื่อกี้
อืม
แล้ววันนี้ให้หลักสิบถูกกว่าทุกที่ที่คุณไปมาเพราะว่าส่งท้ายปีเลยนะคะ
อันนี้สีชมพูค่ะ อันนี้สีชมพูด้วยนะ
สิบห้านะคะสิบห้าอันนี้ปะ
ไม่ไม่อันนี้หมวกชมพู
ละมุนมาก อ่ะ น้องลองสวอปนะ
สิบห้าจะเป็นเบอร์นี้นะคะ ทุกคนเป็นชมพูตุ่นๆหน่อยนะคะทุกคนมันก็จะเป็นสีสุภาพ
อืม อ่ะถ้าน้องหญิงน้องไม่ต้องเล่น
อันนี้คือทาได้ cool tone warm tone ทานได้นะคะ ตุ่นๆหน่อยนะคะ พี่ๆนะอันนี้สิบห้านะเบอร์หกเบอร์หกจะเป็นเบอร์นี้
วิธีการเลี้ยงหลาน อ่ะน้องไอ้เหรอว่าเอาน้องหญิงน้องไม่ต้องเล่นนะ
เออดีแล้วพวก
เบอร์
เลยปะ
เขาจะได้ไม่เธอไม่ต้องงอเขา
เบอร์หกจะเป็นตัวนี้
ไม่งอถ้าน้องหญิงน้องไม่ต้องเล่น
อืม เบอร์เบอร์หก
งองอนี่กันนี่กัน
อ๋อเบอร์หกไม่มีบนแขนเบอร์หกไม่มีอันนี้เบอร์เจ็ดทุกคนพูดผิด
ตอนนั้นพี่คิวคนเดียวที่ทะเลาะกับโมเน่
อันนี้เบอร์เจ็ด glitter
สวยไหม
อุ้ยอันนี้สวยอ่ะ
glitter นะคะอิฟอาจ
แต่โมเน่เขาชอบสีแดง
จะมีความสับสนทางสีนิดนึงนะคะ พี่ๆแต่ตอนนี้พี่ๆกดก่อนดูดูชาร์ตสีในตะกร้าได้เลยนะคะเผื่อใครแบบอิฟตอบไม่ทันเนาะดูชาร์ตสีในตะกร้าได้เลย
ใช่ใช่
กดได้เลยสองแท่งทุกคน
อีกกี่นาที
กดได้เลยสองแท่งค่ะทุกคน
อีก เดี๋ยวให้อีกสักสิบนาที
อีกสิบนาทีแล้ว
อืม
เพราะว่ามันใช่
กันตอนนี้มันเหลือสามนาทีแต่ว่ามันจะเร็วไปทุกคน
ใช่ใช่มันจะเร็วไป
พี่เมย์ลองลองทดสอบให้หน่อยว่าเขาทิ้ง stain ไหมคะ
ไม่เช็ดออกกับอะไรอ่ะ
ไม่ เขาจะทิ้งออกนิดเนาะคือด้วยความที่ต้องเข้าใจผลิตภัณฑ์ก่อนเป็น oil มันจะไม่ได้ทิ้ง
อืม อืม เป็น oil
stain มากเพราะว่าการทิ้ง stain มากคือ lip tint
อืม
lip tint เนาะแต่ oil อ่ะเขาจะให้ความบำรุงปาก
ถูก
ใช่
คือถ้าเรากินเราอะไรมันหมดเราก็เติมได้
มันหมดมันหมดใช่
เราก็เติมได้แต่เติมแล้วมันไม่หนักปากไม่ไม่เติมไปกี่
อืม
ใช่ใช่
รอบทุกคนสมมติไม่เติมเพิ่ม
อืม
สมมติไม่เติมเพิ่มเอามาศูนย์ศูนย์พี่คิวเมื่อกี้ศูนย์ศูนย์
สีนี้สีอะไรคะ ศูนย์ศูนย์ชมพูที่น้องโมเน่
เอาให้มันตะโกนไปเลยค่ะเดินแล้วมัน
อืม
อ๋ออันนี้ศูนย์เจ็ดป่ะ
เห็นไหม
อุ้ยแต่ศูนย์เจ็ดสวยเนาะที่เป็นชมพู glitter อ่ะ
ใช
อืม่ ศูนย์ศูนย์นะเติมอีก
อุ้ยศูนย์เจ็ดสวยมากเลยอ่ะ
เขาเป็นรุ่นกาแล็กซี
เออรุ่นกาแล็กซี่
่
เออมันจะฟูเหมือนเธอไปฉีดฟิลเลอร์
อืม
อุ้ยสิบเจ็ดสวยมาก
แล้วหัวแปรงเธอดูนะที่สุดแล้ว
อ่ะบิ๊กมา
นุ่ม
ใหญ่
ทาให้
ฟูเต็มปาก
สะใจ
ทาไหมทาไหม
พี่คิวจะทาให้นะบิ๊กนะดูนะ
อือหือรัว
จึงดูดิ
ดูดิปากพี่เมย์แบบฉ่ำมาก แล้วแกคือใครแบบต้องการบำรุงด้วยตัวนี้มีบำรุงให้ในตัวด้วยนะคะพี่ๆกดกันเลย
เดี๋ยวให้บิ๊กเข้ากล้อง ผู้ชายก็ทาได้นะเบอร์เนี้ย
พี่มาริโออุ้ยตายแล้ว
เฮ้ย
ขออีกหมื่นหกแสนหนึ่ง
อ่ะบิ๊กเข้ากล้องไม่มันเป็นสีธรรมชาติ
รัว นี่พี่บิ๊กทาเบอร์ศูนย์ค่ะ
เห็นไหม
พี่บิ๊กทา
สุ ไม่ใช่ศูนย์เจ็ด
อ๋อศูนย์เจ็ดเหรอ โอเค พี่บิ๊กทาเบอร์ศูนย์เจ็ดค่ะพี่ๆได้เลย
ดูดิ
จะมีความชมพู glitter
มันไม่มีสีแต่มี
อ่ะทุกคนเลือกสีที่ชอบกันพี่คิวชอบเบอร์ไหนโมเน่ชอบเบอร์ไหนแม่ชอบเบอร์ชมพู
ไอคิวชอบเบอร์แปดอยู่แล้ว
อันนี้รับบุญนี้
แม่ชี้ตรงนี้เขาชี้ตรงนี้แม่ชอบเบอร์ศูนย์แปด
อันนี้สีอะไรสวยมากเลยเจ็ดใช่ปะ
เจ็ดเจ็ด
เออเจ็ดสวยนี่ไงบนปากบิ๊กไง
อันนี้
อย่าเมมสิมันหายไปหมดแล้ว
หรอ
shimmer อ่ะ
แม่แม่แม่ชอบ
ไม่รู้นะเลยไม่เป็น
แม่แม่ชอบสีอันนี้ด้วย
วันนี้ต้องติดอันนี้ด้วย
สีม่วงเหรอ มอนโมเน่ชอบสี Love Potion หรอ
ชอบไหมโมเน่ชอบไหม
อะ
ก็วันนี้
ชอบอันนี้ด้วยเหรอ Love Potion
เลิฟ
เลิฟโพอะไรนะ
อันนี้อันนี้ได้หรอ
จะพูดไหมล่ะเดี๋ยวจะทาให้ตรงทำเหมือนอีฟเลย
ได้
อ่ะ Love Potion
แฟชแฟชขอดูดิ
อันนี้ใจเหรออันอันนี้ใจได้
อ่ะลองพูดอ่ะลองพูด อีฟทาเองเดี๋ยวอีฟทาให้เอาไหม